สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับ nutty และรายการ Hot Issue นะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้หลายคนพูดถึงราคา Bitcoin ที่ทำ all time high ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ขึ้นมาเกือบ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วนับตั้งแต่ต้นปีนะคะ มันขึ้นมาได้ยังไง ราคาจะไปต่อไหม วันนี้ค่ะเราจะไปคุยกับคุณก๊อฟคุณธนวินเกิกอริยฐากร ผู้ก่อตั้งเพจลองลงทุนที่จะมาใบ้ราคา Bitcoin ให้พวกเราฟังไปคุยกับเขากันค่ะ สวัสดีค่ะพี่ก๊อฟ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่กอฟคา nutty เปิดมาขนาดนี้แล้ว เช้านี้ Bitcoin ทำ all time high อีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยเหมือนมีแตะ
ครับ
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ไปแล้วด้วย อันนี้เนี่ยสาเหตุเกิดจากอะไรคะ
ฮะ ครับที่จริงสาเหตุหลักๆตอนนี้คือหลายๆอย่างที่ตลาดมีความกังวลนะครับมันเริ่มคลี่คลายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวสงครามเนาะเอ่ออิหร่านกับอิสราเอลใช่ไหมครับแล้วก็ทาง part ของเอ่อประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยก็มีโปรเจกต์ที่จะ flow เม็ดเงินมาที่ฝั่ง Bitcoin หรือว่าในฝั่งเอาคอยเพิ่มมากขึ้นหลายๆหลายๆตัวเลยแล้วก็ทำให้เอ่อตลาดมันดีดขึ้นมาแล้วรอบเนี้ยเม็ดเงินของสถาบันก็เข้ามาค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีการอนุมัติใน part ของตัว ETF เนาะก่อนหน้านี้นะครับในฝั่งของ
อืม
Bitcoin ก็หลายเจ้าเลยแล้วก็มีแรงซื้อที่เข้ามาต่อเนื่องนะครับอ่าซึ่งล่าสุดตอนช่วงเช้ารู้สึกว่าจะซื้อกันไปแบบเป็นหลักพันเลยอะจากเมื่อก่อนแบบซื้อวันหนึ่งห้าร้อยสี่ร้อยหกร้อยแต่เมื่อวาน
อืม
pop up ขึ้นมาตอนช่วงเช้าผมเห็นเนาะเป็นพันเลยนะครับก็ทำให้มีแรงดันขึ้นมาล่าสุดตอนนี้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเหรียญครับผม
ค่ะ อืมแล้วราคาจะไปต่อไหมคะ พี่ก๊อฟคิดว่ายังไงบ้าง
ครับส่วนตัวเอ่อถ้าเกิดมองในมุมมองของการถือภาพระยะยาวใช่ไหมครับเราทำการเก็บออมเรื่อยๆอยู่แล้วอย่างผมเนี่ยผมก็จะแบ่งพอชั่นของพอร์ตไว้เอ่อในการเก็บออมหนึ่งพอร์ตการเทรดเก็งเก็งกำไรหนึ่งพอร์ตการแบบเอ่อทำในการเทรดแบบภาพเล็กๆไปอีกหนึ่งพอร์ตคือเราจะแยกไปเลยแต่ในฝั่งของภาพระยะยาวนี่คือเรามองแบบถือชั่วชั่วชีวิตเลย <laughs> เรียกว่าถือถือจนแบบรุ่นลูกเลยอะไรเงี้ยครับอ่ะอันนั้นก็คือเราเก็บออมนะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
let's say ถ้าเกิดเราถือเพื่อ hedging กับเงินเฟ้ออะโอกาสการขึ้นไปคิดผมว่าสองแสนสามแสนมีโอกาสอยู่ละแต่อาจจะใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองภาพเล็กๆของการเป็นเทรดเดอร์ในการในการเทรดเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
เอ่อเรียกว่ากรอบด้านบนแล้วกันที่ผมคิดว่าน่าจะมีโอกาสสวิงขึ้นไปได้แล้วก็ขึ้นทดสอบเนี่ยอยู่แถวโซนประมาณหนึ่งแสนสามหมื่นเหรียญครับผมแล้วก็ตอนนี้แนวรับสำคัญแถวประมาณเจ็ดหมื่นห้าพันเนี่ยไม่ควรหลุดนะครับเป็นเป็นตัวเลขที่สำคัญมากเพราะว่าถ้าเกิดกลับลงไปแล้วก็หลุดเจ็ดหมื่นห้าพันเนี่ยเอ่อจะทำให้
ค่ะ
Bitcoin มีโอกาสปรับตัว drop ลงลึกได้นะครับอันนี้คือเรามองในในเอ่อหน้าต่างของการเป็นเทรดเดอร์ครับผม
อืมโอเคค่ะพี่ก๊อฟคะไหนๆพูดถึง Bitcoin แล้วต้องพูดถึง Ethereum ด้วยตัว Ethereum เนี่ยเช้านี้คือแตะ สามพัน ดอลลาร์แล้วอันนี้นี่คือเทรนด์
อืม
Ethereum มันกำลังจะกลับมาไหมคะ
ครับที่จริงในรอบนี้เนี่ยต้องต้องบอกว่า Bitcoin ขึ้นมาแรง
อืม
แล้วก็ขึ้นมาเอ่อก่อนหน้าเอาคอยตัวอื่นค่อนข้างเยอะเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้บอกไปตอนแรกครับว่ามันมีเหตุผลของเม็ดเงินของสถาบันครับที่เขามี
ค่ะ
condition ในการเข้าว่าเขาสามารถเข้าได้ใน asset ที่เป็น rank หนึ่ง rank สองแล้วก็มีสภาพคล่องมีขนาดไซส์ที่มันค่อนข้างใหญ่อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อต้องบอกว่าเอาคอยรอบนี้ขึ้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่
อืม อืม
เอ่อ Ethereum เป็นตัวที่สองใช่ไหมครับที่สมมติสถาบันซื้อตัวแรกไม่ทันซื้อ Bitcoin ไม่ทันก็จะ move เงินมาในฝั่ง Ethereum ซึ่งผมคิดว่าก็น่าจะเป็น step ที่สองที่สามารถขึ้นได้แล้วก็ดูจากโครงสร้างกราฟตอนนี้เนี่ยมันน่าจะมีการย่อในฝั่งของ wave สองลงไปจบละด้านล่างที่เราเจอจุด bottom ครับซึ่งทำ technical เนี่ยในใน part ของ wave สามเนี่ยก็มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นไป make new high ได้หรือว่าเรียกว่าทะลุ new high ขึ้นไปแล้วกันก็ต้องไปตี target Fibonacci อีกทีหนึ่งครับแต่คิดว่าถ้าเกิดขึ้นแรงๆแล้วก็มีโมเมนตัมประมาณนี้น่าจะไปได้ถึง new high เก่าของเขา
อืม
Ethereum นะครับครับ
โอเคค่ะพี่กอฟคะอยากชวนคุยเปรียบเทียบกับทองคำนิดนึงเพราะว่าถ้าเกิดเราเปรียบเทียบทองคำตั้งแต่ต้นปีอะค่ะราคามันขึ้นมาประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Bitcoin ตอนนี้เนี่ยขึ้นมา
อืม
ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ละสินทรัพย์ไหนน่าสนใจกว่ามันมีจุดเด่นจุดด้อยพี่กอฟคิดว่ายังไงบ้างคะ
อืม ครับคือจุดเด่นจุดด้อยอ่ะพูดพูดถึงทองคำกับ Bitcoin ก่อนหลายๆคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าทองคำเนี่ยจริงเรามี limit ในการซื้อแล้วก็ขนย้ายออกนอกประเทศได้นะครับ
อืม
แล้วก็มันจะมีปัญหาเรื่องการขนย้ายที่แบบสมมติเราอยากจะขนย้ายเอ่อ value ของ asset ของเราเนี่ยมูลค่าเท่ากันอย่างเช่น Bitcoin let's say หนึ่ง billion กับทองคำหนึ่ง billion เนี่ยเราไม่สามารถที่จะขน Bitcoin อ่าทองคำหนึ่ง billion ได้ข้ามประเทศคือมันอาจจะต้องแบบอ่าขนผ่านทางน้ำขนอะไรมันมันมันมีความยุ่งยากในการในการขนย้ายแต่ในฝั่งของ
ค่ะ
Bitcoin เนี่ยมันสามารถที่จะ transfer ข้ามประเทศได้เลย หรือว่าเราใส่เข้าไปใน
อืม
hardware wallet ของเราแล้วก็ถือข้ามประเทศได้เลยก็เหมือนแฟลชไดรฟ์อันนึงอะไรเงี้ยครับดังนั้นเนี่ยการขนย้ายมันมันมันเป็น movement ที่สะดวกรวดเร็วกว่าอันนี้เป็นเป็นจุดเด่นของ Bitcoin แล้วก็จำนวนที่มีปริมาณที่เอ่อเรียกว่ามี limit แล้วกัน มีจำนวนจำกัดนะครับในโลกยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดล้านเนี่ยซึ่งเป็นเป็นสิ่งที่ทองคำก็ดูเหมือนจะมีนะแต่ทองคำมันก็ยังสามารถขุดเพิ่มได้นะแต่การที่มันดูเหมือนมี limit เนี่ยคือ
อืม
มันจะต้องใช้ต้นทุนในการเอ่อไปขุด
ค่ะ
มากกว่านะผมว่าผมว่ามากกว่า Bitcoin นะครับณณตอนนี้แต่ถ้าเกิดมองว่าเด็กรุ่นใหม่แล้วกันมองมองในฝั่ง gen ถัดไปแล้วกันเวลาเรามอง cycle ของมันเนี่ยเราจะมองว่าเฮ้ย gen ถัดไปเนี่ย
อืม
จะไปโฟกัสใน asset ไหนซึ่ง gen ถัดไปก็ยังโฟกัสทองอยู่แหละแต่จะแบ่งพอชั่นในการมาลงทุนในฝั่ง Bitcoin เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าถ้าเกิดเราถามว่า ถ้าไอ้น้องอายุยี่สิบอยากจะเก็บออมเนี่ยแล้วคิดว่ายี่สิบเนี่ยจะโตขึ้นมาเป็นเป็นผู้ใหญ่ถัดไปเนี่ยเขาก็จะเลือก Bitcoin ก่อน นึกออกไหมครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามองใน
อืม
layer ของอีกสิบปีข้างหน้าผมคิดว่า Bitcoin น่าจะ มีโอกาสมีเปอร์เซ็นต์ที่จะแซงหน้าได้นะครับแล้วก็ตอนนี้ Market Cap ของเอ่อ Bitcoin ก็อยู่แถวประมาณ สองจุดสาม นะถ้าเกิดผมดูไม่ผิดเมื่อตอนช่วงเช้า สองจุดสาม trillion
ค่ะ
นะครับทองคำอยู่ที่ ยี่สิบสอง trillion ก็อีกประมาณ เก้าเอ็กซ์ เก้า เท่า ถ้าเกิด Bitcoin สามารถขึ้นไปอีกประมาณ เก้าเอ็กซ์ ได้ก็น่าจะขึ้นไปเทียบทองคำได้ครับผม
โอเคค่ะพี่ก๊อฟคะโดยส่วนตัวเนี่ยพี่ก๊อฟมีเชียร์สินทรัพย์ไหนเป็นพิเศษไหมคะสำหรับนักลงทุน
สำหรับนักลงทุนใช่ไหมครับใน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 มุมมองของการเก็บออมอะไรเงี้ยผมก็ portion ของพอร์ตผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น Bitcoin อยู่แล้วเพราะว่าเราเก็บออมโดยการ ดี ซี เอ มาเรื่อยๆแล้วก็พอมันเป็น
ค่ะ
asset ที่มีความ strong เนาะในช่วงไทม์ไลน์ห้าปีเนี่ยมันมันมันขึ้นเยอะสุดอะนะครับมันก็เลยทำให้พอร์ตเราพองขึ้นมานะครับแต่ถ้าเกิดเอ่อถ้านักลงทุนอยากจะเข้าไปลงทุนใน
อืม
asset ที่เรียกว่ามีความปลอดภัยมีเอ่อ downside ที่มันค่อนข้างต่ำอะตอนนี้ผมมองนะก็จะมี part ของหุ้นจีนมีทาง part ของเอ่อตลาดเซ็ตบ้านเราที่มีการ
อืม ค่ะ
discount ลงมาค่อนข้างเยอะบางตัวปันผลค่อนข้างเยอะมากนะครับแล้วก็ดูแล้ว
ค่ะ
fair value ค่อนข้างคุ้มอะไรเงี้ยในการเข้าไปลงทุนแต่ใน part ของการถือภาพระยะยาวเพื่อที่จะทำการ hedging ในฝั่งของเงิน fiat ที่เอ่อมันมีการด้อยค่าลงเรื่อยๆหรือว่าเงินเฟ้อที่มันเพิ่มมากขึ้นเนี่ยเราก็ยังเลือก Bitcoin เป็น main อยู่คือผมผมเลือก Bitcoin เป็น main อยู่ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต base ไว้เลยแล้วก็ไปสับย่อยใน asset อื่นครับในในการเก็บออมซึ่งจริงๆตอนนี้มองอยู่เอ่อ Bitcoin เป็น main ทองคำก็ยังเก็บออมอยู่แหละแต่น้อยกว่าแล้วก็เอ่อมีทาง part ของหุ้นไทยหุ้นจีนครับผมตอนนี้ที่มองนะครับ
โอเคค่ะแน่นอนนะคะว่าทั้ง Bitcoin ทองคำแล้วก็หุ้นค่ะยังมีโอกาสเติบโตสูงยังมี gap อยู่เหมือนกันนักลงทุนชอบสินทรัพย์ไหนอย่าลืมหาข้อมูลเลือกลงทุนให้เหมาะกับตัวคุณนะคะวันนี้ขอบคุณพี่ก๊อฟมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับผมขอบคุณมากครับเจอกันครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ